ชื่อกิตนะครับ เป็นหลานเจ้าของที่แล้วก็เป็นหลานเจ้าของศาลนี้ เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว ฝันเนี่ยก่อนเจอศาลว่าเขาเปิดทางให้แล้ว เราอยู่หัวใจเราเจ็บจี๊ดเลยเหมือนมีอะไรแทงอ่ะ
สำหรับการเดินทางมายังศาลเจ้าพ่อเห้งเจียไต่เสี่ยฮุกโจ้วเพชรเกษม 48 นี้นะคะ ทางเราแนะนำให้นั่ง MRT ลงสถานีเพชรเกษม 48 ค่ะ หรือถ้าเกิดท่านใดนะคะ ขับรถส่วนตัวมานะคะ ก็แนะนำให้จอดที่ปั๊มปตท.ตรงสถานี MRT เพชรเกษม 48 ค่ะศาลเจ้าพ่อเห้งเจียไต่เสี่ยฮุกโจ้วเพชรเกษม 48 แยก 2 นี้นะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็ปฏิบัติตามกฎและระเบียบปฏิบัติของทางผู้ดูแลนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ ปฏิบัติเหมือนกันค่ะ และทางช่องของเรานะคะ ก็ได้รับเกียรติจากคุณกิตค่ะ ผู้ดูแลศาลเจ้าพ่อเห้งเจียไต่เสี่ยฮุกโจ้วเพชรเกษม 48 แยก 2 แห่งนี้นะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะ
ครับผมก็กิต ชื่อกิตนะครับ เป็นหลานเจ้าของที่แล้วก็เป็นหลานเจ้าของ ศาลนี้ แล้วก็เป็นคนที่ เริ่มบูรณะ ดำเนินการสร้างใหม่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียเพชรเกษม 48 แยก 2 ครับ ก็ศาลนี้ก็ เข้ามาเจอโดยบังเอิญ โดยมีภารกิจของอากง ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน ว่ามีศาลตรงนี้ ถึงแม้จะเป็นญาติพี่น้องกันกับลุงก็ลุงเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ซึ่งพื้นที่ตรงนี้สมัยโบราณเลยมันเป็นตลาดเก่าตลาดบางหว่า คือสมัยก่อนมันยังไม่มีตึกราบ้านช่องมากมาย จะเป็นที่เป็นดินเปียกๆแฉะและศาลเจ้าเนี่ยยังเป็นเพิงไม้สมัยโบราณนะเท่าที่เรา สืบได้เหมือนสมัยทวดเขา น่าจะนำกิมซินเข้ามา ซึ่งแต่ก่อนมันก็ไม่ได้มีอากงองค์เดียว ไม่ได้มีเจ้าองค์เดียว มีปึงเทาม่าเทากง แล้วก็เราตอนนั้นเราก็ไม่รู้แล้วว่ามี กิมซินเจ้าองค์อื่นอีกหรือเปล่า อย่างที่สืบจากคนโบราณหรือคนรุ่นเก่าๆ อย่างพระอุปัชฌาย์ที่บวชให้อย่างเงี้ยเขาบวชตั้งแต่สมัย7ผมเขา7 ขวบ ทุกวันนี้แกน่าจะ70 กว่าแล้ว แกก็บอกว่าสมัยแกบวชตั้งแต่เป็นเณรนะแกก็เห็นศาลนี้แล้ว ซึ่งการเรียงลำดับอายุเนี่ยน่าจะมีหลักร้อยปี ขึ้นไป ที่แน่ๆน่าจะมีหลักร้อยยายทวดเนี่ยน่าจะเป็นคน นำ วงกิมซินแล้วก็สร้างศาล ก่อนที่จะเริ่มมีการพัฒนาตึกราบ้านช่องเข้ามาอะไรทำนองนี้ ศาลก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดจน ผ่านมายุคนึงก็เป็นโรงงาน เช่าพื้นที่ตรงนี้ แต่โรงงานก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง แต่กงก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เป็นการแบบบูรณะในรอบ 40 ปี ถ้าจะมีภาพเก่าๆในเพจศาลอยู่ว่า ตอนก่อนที่จะบูรณะเนี่ยมันเป็นสภาพของเมื่อ 40 ปีที่แล้ว ศาลที่ยังไม่ได้ทำครั้งสุดท้าย ซึ่ง อันนี้ก็ในรอบ 40 ปีที่ได้บูรณะใหม่ จุดเริ่มต้นแรกเลยย้อนกลับไปมันทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดเลยซึ่งถ้าคนเราถ้าเราเชื่อเรื่องวาระเรื่องบุญสัมพันธ์เนี่ย มันจะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยผม บูชากงครั้งแรก ซึ่ง มันอาจจะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน คือ ก่อนที่ผมจะมาเจอศาลเนี้ยผม ฝันเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว ฝันเนี่ยก่อนเจอศาล ซึ่งผมฝันว่ากงเนี่ยมาตาม แต่รายละเอียดของมันคือ แต่ก่อนน่ะผมไม่ได้เป็นคนนับถือเจ้าจีนแล้วไม่รู้เรื่องหรอกเจ้าจีนคืออะไรพระจีนศาลเจ้าเราไหว้พระอย่างเดียว คือมีอยู่คืนนึงช่วงนั้นเราฝัน ว่า เราไปที่ไหนไม่รู้สถานที่มันขาวโพลนหมดเลยนะ แล้ว อยู่ๆมีคนโบราณแปดศอกร่างกายสีขาวสีสว่างเลยนะ แต่สถานที่มันก็มีทั้งตึกต้นไม้ภูเขาเลยรวมๆกันหมดอะแต่ก็ขาวแล้วคนที่เดินมาก็ตัวขาวอีกเราก็งงเลยมันขาวไปหมดแต่เรามองรู้ว่าเป็นคนแปดศอก คนโบราณอะ2 เมตรกว่า เขาเดินเข้ามาหาเราเสร็จ เขาก็ถามเราว่า ทำไมไม่บูชาเขาสักทีมัวรออะไรอยู่ เราก็งง ตอนนั้นเราก็วัยรุ่นนะในฝันนะแบบมึงพูดอะไรของมึงวะ แล้วเขาพอเราพูดอย่างเงี้ยนึกเสร็จเนี่ยเขาก็พูดต่อว่าไม่เป็นไรเขาไม่โกรธ แล้วเขาก็พอเขาพูดจบเขาว่าไม่โกรธเขาเอามือจับหัวเราอะ แล้วเขาก็พูดว่าเขาเปิดทางให้แล้ว เราอยู่หัวใจเราเจ็บจี๊ดเลยเหมือนมีอะไรแทงอะ พอเขาเอามือออกตาเราก็สว่างผ้าขาวขาวผ้าสว่างไปหมดเลยนะเหมือนนิมิตอะแล้วมันเป็นรูปปั้น อากงแบบเดียวกับที่วัดสามจีนอะ ที่ถือกระบองอะปางชีเทียนต้าเซินอะแต่สูงเท่าตึกใบหยกนะ แล้วก็ใส่ชุดเกราะสีทองสลับแดง มีธง4 หรือ 5 ผืนเนี่ยแหละอยู่ข้างหลัง แต่หน้าใบหน้าอากงเนี่ย จะเป็นเหมือนดาราจีนอ่ะคนจีนที่ดูดี แต่เป็นเหมือนคนกึ่งลิงใช้คำนี้ดีกว่าแต่ดูดีแล้วก็ขนเป็นสีทองเราเห็นชัดมากเลยแล้วเราในฝันเราแหงนหน้ามอง พอสูงเขาตึกใบหยกเลยเราก็สะดุ้งตื่น แล้วทีนี้ช่วงนั้นที่เราเล่นดนตรีเราจะสนิทกับพี่รุ่นพี่คนหนึ่งพี่บ๊อบบี้แล้วก็เล่าความฝันให้แกฟังว่า เนี่ยผมเจอประมาณเนี้ยพอเรารู้ว่าแกไหว้อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นเลยแล้วก็แบบ แกก็แนะนำว่าทำอย่างนี้นะลองเปิดใจศึกษาดูเราก็เลยไปลองเปิดใจศึกษาดูหลังจากที่ฝันก็ไหว้ตะลุยทุกศาลเจ้าดูว่ามันเป็นยังไงประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้ลงลึก จนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ พี่เขาพาเรา เขาบอกเราว่าเดี๋ยวเราจะพาเราไปที่ที่หนึ่งทางที่ก่อนจะเป็นวิหารจัดงานเราก็ไปเจอเราเจอกงใหญ่ เราเจอเสร็จก็คือตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่อง เราจะต้องเป็นทหารเนี่ย แล้วเราผ่อนผันไว้ จะไปขอว่าให้ไม่ให้โดนทหาร แล้วช่วงนั้นตากับยายเราป่วย ก็เลยบอกว่า ขอโดนนะแกบอกคำแนะนำของกงใหญ่คือสมัคร ใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยเราแบบ มาขอให้ไม่โดนแต่แกบอกให้ไปสมัคร ซึ่งมันสวนทางกับเราอ่ะแกก็เลยบอกไปสมัครแล้วชีวิตจะเปลี่ยนเราก็เลย อ่ะสมัครก็สมัครแกก็เลยบอกเหตุผลว่าให้ลองคิดดูว่า หาเงินรักษาตายายเป็นแสนเลย หากับแม่เนี่ยทำไมหาได้ แต่แกไอ้แค่ หาวิธีในการจัดการทหารเรื่องทหารเนี่ย ทำไมหาเงินไม่ได้ ก็เป็นเพราะว่าอัวสั่งให้ลื้อเป็นไงลื้อเลยหนีไม่ได้ อยู่แกก็พูดเรื่องศาลเราก็งงศาล เขาพูดว่าในซอยบ้านลื้อ มีบ้านอัวอยู่มีศาลอัวอยู่ไปหาให้เจอ เราก็ถามว่าซอยบ้านผมจะมีได้ไงมีแต่ปึงเถามาเถากงศาลเจ้าเจียเทพธิดา ผมก็ถามสวนผักเหรอไม่ใช่เทิดไทยเหรอไม่ใช่ มีซอยบ้านหรือหาให้เจอแล้วไปทำซะ แต่ว่าช่วงนั้นน่ะแม่เอารถเข็นมาจอดที่นี่เช่าที่ขายของจะเก็บรถขายของ แต่แม่ก็บอกอยู่แต่เรายังไม่เคยเข้ามาว่ามันมีศาลเจ้าจีนอยู่ตรงนี้นะเราก็ตอนนั้นเราไม่ได้ใส่ใจไง ก็เลยช่วงวันนั้นก็เลยพอเสร็จจากงานที่นู่นเราก็เลยมาช่วยแม่เข็นรถมาเก็บตรงเนี้ย ก็เลยเข้ามาดูช่วงนั้นจากเดือนนึงนะเกือบเดือนเลยทิ้งระยะมาแต่ตอนที่เป็นศาลเก่าเนี่ยมันไม่มีไฟมันจะมืด แม่ก็เลยบอกว่าเข้าไปดูสิศาลอะไร ก็เดินเข้ามาดูฉายไฟปุ๊บโอ้โหเป็นอากง เราก็ตกใจเลยคำพูดที่เขาพูดเนี่ยมันเรื่องจริงเลยที่เขาพูดอ่ะนั้นเราเชื่อสนิทใจเลยทีนี้ว่ากงมีจริงแน่นอน แต่จะว่าจะเป็นในตามหนังหรือหนังสือหรือเปล่านี้เราไม่รู้แต่เราเชื่อกงมีจริงแน่นอน วินาทีแรกที่เจอเราตกใจมากเพราะสภาพอากงคือแบบไม่น่าเชื่อว่าแบบ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ก่อนจะเทปูนเทอะไรมันเป็นขยะหมดเลยเพราะมันเป็นศาลล้างมันเป็นเหมือนจะกึ่งศาลล้างแล้วก็เป็นที่ โรงงานล้างอะไรอย่างเงี้ยมีแค่ที่จอดรถอย่างเงี้ยเราก็แบบวินาทีแรกเราแบบตกใจทำอะไรไม่ถูกอะอย่างแรกที่คิดคือเราจะยกกลับบ้าน ยังไงก็จะเอากลับบ้านให้ได้ แต่ว่าแม่ก็สะกิดไว้หน่อยว่ามันเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปไม่ไประวังนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทาง ดำเนินการว่าเราจะแบบ ยกกลับหรือจะสร้างหรือจะอะไรเงี้ย ผ่านระยะเวลาไปจนถึงแบบ เราไปเป็นทหารเสร็จเรียบร้อยไปเป็นทหารตอน27นะ ก่อนที่จะไปเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ๆมีโอกาสได้เจอพี่พจน์อีกครั้งหนึ่ง แล้วไปเจอแกอีกทีได้ยังไง แต่น่าจะเป็นทางลูกศิษย์เขาหรืออะไรสักอย่างมาเจอแล้วก็ไปบอก น่าจะคนในหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ มีการติดต่อกัน ว่า แกอยากจะร่วมบูรณะทำศาลนี้ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันติดพันตรงนี้ว่านี่เป็นที่ส่วนบุคคล ก็จะทำได้แค่ตัวศาลเพราะช่วงแรกๆจะยังไม่ได้แบบเปิด ให้แบบเปิดเต็มร้อยอะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะ ต้องไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ แค่ช่วงเวลาไม่ถึง10 ปีเรื่องเล่ามันจะเยอะ อย่างที่นี่ ทุกคนจะรู้กันคนที่มาบ่อยคือ กงจะชอบประทัด ขออะไรก็แล้วแต่ก็ได้หมดแต่ถ้าประทัดคือจะไวมากชอบประทัด พิเศษเป็นเรื่องที่พิเศษเลยประทัดสำหรับอากงเนี่ย โชคลาภจะมาอันดับหนึ่งเลยที่เนี่ย เงินทองถ้าไม่เกินกรรมนะคนที่ได้โชคลาภจากอากงเนี่ยประทัด เท่าไหร่เท่ากัน อย่างตัวผมเจอศาลแรกๆเลยอะถ้าสำหรับผมเนี่ย ถ้าพูดในเรื่องเสี่ยงโชคผมถูกหวย13 งวดติดอะ ก่อนจะมาสร้างศาลก็รางวัลสูงสุดน่าจะเป็นแม่ถูกรางวัลที่4 2 รอบมั้ง ผมถูก เมื่อปีที่แล้วพฤศจิกายน ผมจุดประทัดถวายแหละ งวดที่มันออก404อะ ผมก็ซื้อแค่404 04 40แค่เนี้ย เลขประทัดเพราะกงก็ให้404ตรงๆไง ก็เลยซื้อไปก็ถูกไปแสนกว่าเพราะที่จะมีอยู่ โพสต์หนึ่งที่เราเอางิ้วลงให้ดูก็น่ะคือผมจ้างมาเล่น เพราะว่ามันหลังจากแซยิดมั้งถ้าจำไม่ผิดผมเอาหนังมาฉายฝนก็ตก ไม่ได้ฉายน้ำท่วมถึงศาลนะ100 วันพันปีไม่เคยท่วมถึงขึ้นมานี่ หรือท่วมขึ้นมาเกือบถึงบนนี้ ท่วมไม่พอเสร็จหนังไม่ได้ฉาย ไม่อยากดูหนังเหรอ อยากดูงิ้วก็เลยคือที่นี่เลยจะรู้ว่า ประทัดกับงิ้ว งิ้วเนี่ยอันดับ2ประทัดอันดับ1ก็เลยถูกก็เลยเอางิ้วมาเล่นที่หน้าศาล แต่อย่างที่บอกว่าเราทำศาลเจ้าเนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพ เราทำเพราะศรัทธาเราก็มีอาชีพอื่นทำมาหากินอย่างอื่น ทำศาลเจ้าเนี่ยเพราะเราต้องการให้คนศรัทธาจริงๆได้มาไหว้เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพว่า ธูป40น้ำมัน20มีชุดไหว้ชุดนู่นนี่ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่นี่วนกลับมาในมุมของส่วนพี่พจน์เนี่ย ใช้คำว่าสนิทในมุมของพี่น้อง อาจารย์กับลูกศิษย์ ซึ่งบางเรื่องที่เราไม่รู้แกสอนคนอื่นที่เจอแกอาจจะมองในมุม ว่าเราเดือดร้อนก็ไปให้เขาช่วยเป็นร่างทรงแต่สำหรับในมุมมองเราเนี่ยเขาเป็นเหมือนพี่เราเป็นน้องเขาเป็นพี่ เขาเป็นอาจารย์เราเป็นลูกศิษย์เพราะว่าบางความรู้ที่เราไม่รู้เนี่ยเขาสอน พ่อกับลูกอะไรอย่างนี้เพราะช่วงวัยช่วงอายุอะไรอย่างนี้แต่ถ้า ในมุมที่เราคุยกับอากง ผ่านแกเนี่ย แกจะสอนไว้ว่า สำหรับศาลเนี้ยให้ได้มากกว่ารับ ให้ได้เยอะที่สุด แล้วทีเนี้ย เราไม่รู้ว่าที่ศาลอื่นจะเป็นยังไงแต่สำหรับศาลเนี้ยเขาแกบอกว่าให้มันฉีกทุกกฎของศาลเจ้า อย่าให้มันไปเหมือนที่อื่น เพราะว่า พิธีรีตองกับความเดือดร้อนลูกหลานเนี่ยแกเลือกความเดือดร้อนลูกหลานแกไม่สนหรอกพิธีรีตอง เลี่ยงกันเอาเงินคนอื่นให้น้อยที่สุด คนมีคนไม่มีมันเจอศาลเนี้ยทุกคนเท่ากัน ที่นี่ก็จัดงานก็ปีหนึ่งครั้งเดียวที่ใช้เงินคือแซยิดกง ซึ่งก็แล้วแต่วาระว่าเราอยากจะทำอะไรให้คนได้ร่วมบุญแค่ปีเดียวพอ อย่างเผาที่เราถวาย250 บาทปีหนึ่งเรารบกวนเงินแค่นั้นแหละ250 บาท ที่นี่คือคุณมาถึงหยิบธูป5ดอกจุดธูป ให้คุณคุยกับกงโดยตรงว่า คุณจะให้ท่านช่วยอะไรแต่ท่านช่วยคุณเอง สุดท้ายสำเร็จแล้วมันเป็นเรื่องของคุณกับท่านว่าคุณจะ ทำอะไรให้ท่านท่านจะเอาอะไรให้คุณ ก็จัดงานที่เห็นน่ะว่า จะเป็นทุนส่วนตัวเราเองหมดเลยหรืออย่างเราตอนนี้ทางศาลนะทำด่านหน้าช่วยเรื่องสถานการณ์โควิดเนี่ย ซึ่งกงสอนไว้ว่าแกบอกไว้ว่าไม่มีเงินจุดธูปบอกแกแกหาเงินมาให้อาจจะมาในรูปแบบโชคลาภ ไม่มีธูปเทียนแต่แกก็ไปดึงลูกหลานมาถวายที่เอาไปซ่อมเนี่ยเป็นไม้สัก ที่เราก็ไม่รู้ว่าดูยังไงเป็นไม้สักนะแต่คนที่ไปซ่อมบอกน่าจะเป็นไม้สักแล้วก็ ไม่มีการแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่มีการบิ่นไม่มี แตกร้าวชำรุดมีแค่สภาพสีหรือปูนที่เขียนลายทำใหม่หมด ทำแค่สีอย่างเดียวขัดลอกออกมาส่วนสีที่ขัดออกมาก็เป็นมวลสารในกระถางธูป ซึ่ง บริวารอากงที่อยู่ข้างๆก็ มีพี่ผู้ใหญ่ใจดี ก็ให้อยู่ให้มาเพื่อประดับบารมีอากง ได้ทุกวันครับ6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นในช่วงโควิดเนี่ยเพราะว่าต้องจำกัด เพราะว่าตรงนี้ทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการของรัฐนะครับ
ช่องไปดีมาดี Channel 1928 เราสองคนต้องขอขอบคุณคุณกฤษนะคะ ที่สละเวลามาเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของศาลเพชรเกษม 48 แยก 2 แห่งนี้ค่ะ สำหรับผลงานจิตรกรรมภาพวาดเป็นผลงานของนักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา มหาวิทยาลัย บ้านสมเด็จเจ้าพระยา ควบคุมการวาดโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุเมธ พัดเอี่ยม ประธานสาขาวิชา โดยคุณกฤษนะคะได้จัดส่งภาพหลายๆภาพค่ะให้กับพี่พจน์และให้อากงเลือกนะคะ แล้วภาพก็ลงตัวตามที่เพื่อนๆเห็นดังนี้ค่ะ ส่วนรูปองครักษ์นะคะ ทางด้านซ้ายมือเมื่อเราเข้าศาลไปนะคะ นั่นก็คือ องครักษ์สององค์ที่อยู่กับองค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้องค์ปัจจุบันนั่นเองค่ะ ส่วนภาพด้านขวามือนะคะ เมื่อเราเข้าศาลไปนั่นก็คืออากงปางปราบมารค่ะ วาดตามผ้าทอดิ้นทองนะคะ ที่ใช้ในการประมูลหารายได้สร้างศาลค่ะ ส่วนมังกรด้านหลังนะคะ นั่นก็คือภาพที่พี่พจน์เลือกมาค่ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ จะได้ทำการเสี่ยงไม้โป๊ป่วยค่ะ เพื่อขอธูปนะคะ กลับไปให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องไปดีมาดี Channel 1928 จำนวน 1 รางวัลค่ะ อากงไต่เสี่ยฮุกโจ้อนุญาตให้เรานำธูปกลับไปนะคะ จะบอกเลยว่าใครได้ธูปนี้กลับไปค่ะ มีความเป็นสิริมงคลมากๆเลย เนื่องจากว่าเป็นมวลสารที่มาจากองค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้เพชรเกษม 48 แยก 2 ที่ได้รับการบูรณะแห่งนี้ค่ะ รอฟังกติกานะคะว่าใครจะได้ไปครอบครองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และเข้ามาชมช่องไปดีมาดี Channel 1928 ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามนะคะว่า EP ต่อไปเราจะพาไปศาลที่ไหนกันเอ่ย